ข้างหลังของเราอันนี้นะคะ จะเป็นหัวเดี่ยวเลยในตัว 4x4 นะคะ ราคาอยู่ที่ 697,000 บาทนั่นเองค่ะ แต่งหล่อมากๆบอกเลยนะคะคันนี้จัดเต็มในชุดของ Hamer นะคะ ใครจะไปรู้นะคะว่าขับ 4 จะต้องแต่งแบบไหนบ้างเราไปดูกันเลยค่ะคันนี้ค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะคันนี้ได้ตกแต่งค่ะ เป็นกระจังหน้ารุ่น V6 นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น Raptor นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอักษรแบบ 3 มิตินั่นเองนะคะ FORD นะคะ เป็นสีดำตัดขอบแดงนะคะ แล้วก็มีไฟสิวให้ 3 เม็ดค่ะ เป็นสีส้มนะคะ ด้านข้างของเราด้านไฟของเราอัปเกรดมานะคะ เป็นไฟวิ่งนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆในตัวของ XL Plus นะไม่ใช่ XL Plus นะพี่ หัวเดี่ยวเข้าใจผิด อันนี้ก็จะมีไฟตรงนี้ด้วยเหมือน XL Plus นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวไฮไลท์ของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนค่ะ กันชนด้านหน้าเป็นของ Hamer นะคะ ใส่กับหัวเดี่ยวกันนี่คือเท่มากๆเลย แล้วก็ที่เห็นนะคะ อุปกรณ์เสริมก็คือจะเป็น winch นะคะ ตัวนี้สามารถลากได้นะคะ นี่เลยจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ คือเข้าเซ็ตมากๆ ลากได้หลายตันเลยนะ เท่มากเลย ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนั่นเองนะคะ แบบมีหมุดสีเงินแบบนี้นะคะ สีดำด้านนั่นเองนะคะ ช่วงล่างของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวแม็กค่ะ ขอบ 16 นะ ตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ สีแดงเนาะ แล้วก็ อันนี้ออฟเซ็ต ไม่ off เนาะ <laughs> อันนี้ไม่ off เนาะ ก็จะเป็นสี ขอบ 16 นั่นเองนะคะ ตัวยางนะคะ เป็นของ Maxxis นั่นเองนะคะ ตัวนี้ 265/75 R16 นะคะ เป็นยางเฉพาะแบบลุยไว้ลากเลยนะคะพี่ เท่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หัวเดี่ยวบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าใครนะคะ ในตัวของฟังก์ชันด้านในนะคะ มีจอขนาด 10 นิ้วด้วยเนาะนี่ไปดูกันเลย ในจอหน้าปัดของเขาก็จะเป็นจอหน้าปัดขนาด 8 นิ้วด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะโดดเด่นที่สุดนะคะ ภายในนะคะ ได้ทำเบาะหนังค่ะ เป็นสีดำตัดด้ายแดงด้วย หล่อมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดหัวใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ ด้านข้าง เสริมหล่อในชุด Hamer อีกแล้วนะคะ ก็คือตัวบันไดข้างนั่นเองนะคะ เป็นของ Hamer นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Shadow นั่นเองนะคะ ก็ออฟโรดสุดๆค่ะในตัวขับสี่ของเรานะคะ นี่รีบดูเลยมีไฟด้วยนะคะ ตัวนี้มีไฟนะคะพี่ๆของ Hamer นะคะมีไฟสีแดงแบบนี้เก๋ไก๋มากๆเลย ตัวนี้จะเป็นของ Hamer เช่นกันนะคะ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ท่อ2ชั้นแล้วกันเนาะแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่4ให้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็เสริมในตัวของข้อไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านด้วยนะคะ กันชนท้ายมาอีกแล้วนะคะ ในตัวหัวเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของ Hamer นะคะกันชนเหล็กของ Hamer นั่นเอง แล้วก็มีหัวบอลไว้สำหรับลากจูงด้วยนะคะคันนี้ไว้สำหรับลากเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยจะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็มีตัวลากจูงให้เป็นห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะสองห่วงสีแดงแบบนี้แล้วก็มีไฟตัวสปอตไลท์นะคะ ด้านหลัง เท่มากๆนะคะสำหรับหัวเดี่ยวถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจในเรื่องของการที่แบบว่าจะเอาไปลากจูงหรือว่าใช้งานในตัวขับ4โดยที่ ไว้ใช้แบบว่า ขนของหรือลากจูงอย่างเงี้ยไฟแนะนำตัวนี้นะคะราคาก็แบบดีมากเลยนะคะในตัวขับ4ของหัวเดี่ยวนั่นเองเดี๋ยวไฟพาชมรอบรถให้ทีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ mini heart ให้ฝ้ายด้วยนะหัวใจหัวใจหัวใจกดหัวใจเลยพี่ๆ <laughs> กดหัวใจให้หน่อย สวยงามมากค่ะคันนี้นะบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะคะในชุด ลากของเขานะคะ ภายในก็แบบว่าสุดยอดเนาะเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูอีกคันค่ะเป็น XLT นะคะเอ้ย XL Plus XL Plus เราพูดผิด <laughs> XL Plus พี่ๆถามมากันเยอะมากว่า คุณฝ้ายรีวิวให้ดูหน่อยนะคะอันนี้มาแล้วนะเป็นรุ่น XL Plus นั่นเอง792นะคะราคาอยู่ที่ 792,000 บาทนะคะตัวนี้หล่อมากๆค่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยตัวนี้ก็จะเป็น กระจังหน้าค่ะ FORD นะคะสีดำแล้วก็ไฟสิว3เม็ดนะคะแล้วก็จะเป็นครอบไฟหน้านะคะแบบนี้เลย พร้อมกับขีดคำว่า Ranger ด้วยนะคะสีแดงแบบนี้ สติกเกอร์คือเก๋ไก่มากๆนะคะตัดกับคันดำๆแบบนี้ก็คือจะเป็นสติกเกอร์สีแดงคำว่า Ford นะคะแล้วก็ตัดสีออกเทาๆดำนะคะ สวยมากๆด้านข้างคือซุ้มล้อตัวนี้นะคะไม่ได้เสริมแต่อย่างใดก็จะเป็นมาจากโรงงานเลยนะคะขนาด3นิ้วนะคะ ส่วนแม็กของเขานะคะก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม็กขอบ16เช่นกันค่ะแล้วก็จะเป็นสเปคอยู่ที่ 265/70 R16 นั่นเองนะคะ ด้านข้างของเขาค่ะก็สาสติกเกอร์มาให้เข้ากับด้านหน้านะคะสติกเกอร์ก็จะเป็นสีแดงตัดดำนั่นเองบันไดข้างก็จะมาจากแบบว่าที่โรงงานเขาให้มาอยู่แล้วเนาะอันนี้ไม่ได้เพิ่มเติมแต่ใดๆแล้วก็มือจับนะคะของในรุ่น XL Plus นะคะก็จะเป็นสีดำด้านเลยแต่ว่าเราเสริมในตัวของเบ้ารองมือให้นะคะเป็นสีดำด้านตัดขีดคำว่า Ranger สีแดงคือเข้าเซตกันมากๆเลยนะคะกับสติกเกอร์นะคะด้านบนนะคะเราได้ใส่ตัวราวหลังคาให้นะคะเป็นตัวสีดำนะคะ ใส่กันสาดติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราแวะดูภายในในตัวรุ่น XL Plus ให้นะคะตัวนี้ก็ บอกเลยว่าก็จัดเต็มในภายในนะคะหรูหราอลังการนะคะในจอของเขาเช่นกันนะคะ จอของเขาก็จะเป็นขนาด10นิ้วนะคะแล้วก็จะเป็นจอดิจิตอลนะคะขนาด8นิ้วนั่นเองนะคะก็คือหล่อมากๆใน สามารถเชื่อม Ford Plus ได้ด้วยเรื่องของการสตาร์ทรถนะคะ ด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นตัวครอบ เราไม่ได้ติดลืมไปคันนี้เราเปลี่ยนไฟเป็นไฟแบบ Wildtrak นั่นเองค่ะในรุ่นของ XL Plus นะคะพอเปลี่ยนไฟของ Wildtrak นะพี่คือแบบหล่อมากนะคะอันนี้คือถ้าเกิดเราเห็นกันอ่ะมันจะอยู่ในตัวท็อปนะคะแต่ว่าอันนี้เราได้ปรับเปลี่ยนให้แบบว่าใส่ให้กับลูกค้าเลยหล่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะก็จะเป็นกาบท้ายนะคะตัวนี้ สีดำล้วนนะคะ FORD ค่ะ ฟอนต์สีดำด้านแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดชอบสนใจก็ทักทายกันมาได้นะคะ ในรุ่นนี้ เดี๋ยวพาไปชมรอบรถอีกทีค่ะ และเดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปค่ะ หล่อสุดๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าแต่งเรียบๆง่ายๆนะคะ ในโปรอยู่ที่ 39,000 นะคะ ตัวนี้ก็พร้อมแต่งให้เลยนะคะ พร้อมกับกระจังหน้าสติกเกอร์ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเบ้ารองมือ แล้วก็ตัวราวหลังคานะคะ ก็จะหล่อๆแบบนี้เลย ใส่ไฟท้ายให้ด้วยค่ะ แบบ Wildtrak เลยเนาะในรุ่นของ Wildtrak เลย กับท้ายเราก็ให้ด้วยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ทักทายกันมาค่ะ กดไลค์ mini heart ให้ฝ้ายด้วยนะคะ แล้วก็ทักแชทมานะคะ ต่อไปค่ะ คันต่อไปนะคะ เป็นรุ่นของ Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้ คันนี้หล่อมากๆนะคะ เป็นสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับสี่นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ หล่อสุดๆค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่ง Y ทั้งหมดนะคะ รอบคันเลย เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าของตัว Y นั่นเองนะคะ จะเป็นคำว่า FORD นะคะ พี่สังเกตกันได้นะคะ ว่าอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนของรุ่น V6 เหมือน Raptor เนาะ เพราะว่ารุ่นนั้นน่ะมันจะแบบออกเหลี่ยมๆ แต่ว่าตัวเนี้ยของในชุด Y อ่ะ มันจะเป็นแบบมิตินูนๆออกมานะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ แบบนี้เลย อันนี้คือเราก็ครอบตัวชิ้นหน้าไปนะคะ แล้วก็ในชุด Y ของคันนี้นะคะ ปกติแล้วในชุด Y ฝ้ายต้องอธิบายก่อนว่าของชุด Y จริงๆอ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นสีบอลเนาะ แต่อันนี้ลูกค้าได้เปลี่ยนสีนั่นเองนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ก็ทำให้เข้าเซตกับรถสีดำแล้วมันก็จะเข้ากันมากๆนะคะ ก็ดู ดุดันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟ C-Cam อันนี้ก็คือแบบว่ามากับตัวรถอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ด้านข้างของเราก็จะเป็นตัวซุ้มค่ะ ซุ้มของ Y นั่นเองนะคะ ที่เป็นแบบเรียบแต่ว่าเข้าเซตกันแบบดูหรูหรามากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม็กขอบ 20 นั่นเองนะคะ ออฟเซ็ตลบอยู่ที่ 24 นะคะ ตัวนี้หล่อมากๆ แล้วก็ได้ยกนะคะ หน้า 2 หลัง 2 ด้วยนะคะ มีใส่ปีกนกด้วยนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ปีกนกนะคะ ตัวยางของเขาก็จะเป็นสเปค 33 x 12.5 R 20 นั่นเองนะคะ บันไดข้างนะคะ อันนี้จะเป็นสเปคแบบว่ามาจากโรงงานอยู่แล้วนะ แล้วก็ราวหลังคาก็มาจากโรงงานอยู่แล้ว sport bar ก็มาจากโรงงานอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรุ่น Wildtrak เนาะ แทบจะแบบว่าไม่ต้องแต่งอะไรเยอะก็คือหล่อ ก็แค่ใส่ชุด Y นะคะ หรือว่าแต่งด้านหน้านิดหน่อยก็หล่อแล้วเนาะ ด้านหลังของเราค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยที่บอกนะคะ ไฟของ Wildtrak นะคะ ตัวนี้ก็คือเขาก็จะมาจากรถอยู่แล้ว เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆคันนี้สีดำนะคะหล่อมากๆในตัวขับ4ถ้าใครชอบนะตอนนี้ก็ต้องรีบจับจองกันมานะคะเพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะนะคะพี่ก็ด้านในเดี๋ยวพาไปดูด้านในหน่อยเพราะว่าตัวนี้มันจอมันจะอัปเกรดมาเป็น12เนาะ ตัวนี้นะคะในรุ่นของ Wildtrak นะคะก็จะมีจอ 12 แล้วก็ Wireless Charge นะคะ ตัวเบาะหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวเบาะหนังตัดขีด สีส้มนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็น ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย แล้วก็จะมีสกรีนคำว่า Wildtrak นะคะเพื่อให้รู้เลยว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ หล่อมากๆค่ะสำหรับคันนี้แล้วก็ตั้งแต่รุ่น XLT จะเป็น Push Start นะคะพี่ๆเพราะว่าที่รีวิวที่บอกไปเนาะสองคันนั้นมันจะเป็นหัวเดี่ยวกับ ตัว XL Plus มันจะเป็นกุญแจอันนี้จะเป็น Push Start แหละเนาะแบบนี้เลย ไฮโซหรูหราหมาเห่ามากนะ เดี๋ยวเราพาวนรอบรถกันอีกทีนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ตัวชุด Y นั่นเองนะคะตัวนี้ก็บอกได้เลยจัดเต็มนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะตัวนี้แถมให้ทั้งคันเลยนะคะแล้วก็ มาสอบถามกันว่าพี่ๆอยากใช้เงินดาวเท่าไหร่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบบจัดโปรให้พี่ๆทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดหัวใจให้ฝ้ายด้วยนะคะยังไงก็สอบถามกันเข้ามาค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีคิวอยู่เนาะที่ลูกค้ากำลังรอรับในตัวของ 4x4 นะคะ หล่อมากๆค่ะสำหรับตัว Wildtrak นะคะแล้วก็ ตอนนี้มันจะเน้นเป็นสีดำพี่ คือสีดำตอนนี้จะ ลูกค้าจะชอบสีดำมากเวลาแต่งแล้วมันจะดูดุนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น XL Plus เหมือนกันสีดำนะคะพอแต่งไฟมาพอแต่งอะไรมาก็ดูหรูหราขึ้นเพราะว่าภายในก็ค่อนข้างที่จะเทคโนโลยีสุดๆนะคะถ้าใครเอาไปใช้งานนะคะก็คือแบบว่าคุ้มค่าไฟบอกเลยในเรื่องออปชั่นต่างๆเนาะก็ จัดเต็มเลยคันนี้และยิ่งเป็นคันนู้นนะ หัวเดี่ยวคันสีขาวนะคะก็คือโหชุดแต่งคือแบบ จัดเต็มจริงๆไว้สำหรับใช้งานจริงๆนะคะเรื่องลากของ พี่ลูกค้าคนนี้นะคะเอาไปลากจริงๆด้านหลังก็ลากด้านหน้าก็ลากนะคะก็คือครบชุดจริงๆนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจก็โทรมาค่ะเบอร์ 0830647539 นะคะวันนี้ฝ้ายไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ3คันหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆทุกคนฝากกดแชร์กดหัวใจให้ฝ้ายด้วยนะคะกดไลค์อย่าลืมนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย